สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อิ่มอร่อย รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
ว่าคดีนี้ก็ถือว่าน่าสลดนะครับ เนื่องมาจากว่าทางภรรยาติดการพนัน แล้วก็นำ เงินที่หากินมาได้ไปใช้หนี้การพนันเอารถที่บ้านก็จะเอาไปขาย
ครับ
เครียดภายในครอบครัวเครียดในที่สุดนะครับ ผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวคุณพ่อใช้อาวุธปืนยิงภรรยาตัวเองเสียชีวิต ใช้อาวุธปืนยิงตัวเองเสียชีวิต แล้วก็ยิงภรรยาเสียชีวิตนะครับ นอกจากนี้ยังยิงลูกสาวอายุสองขวบเสียชีวิต ลูกชายอายุสิบห้าปีบาดเจ็บสาหัสตอนนี้คืออาการเป็นตายเท่ากันนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สถานีตำรวจท่าเรือนะครับ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุฆ่ากันตายภายในบ้านพักไม่มีเลขที่ภายในชุมชนพัฒนาใหม่ ซอยขั้วพริกถนนสุนทรโกษาอยู่ในเขตคลองเตยนะครับ หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ พบว่าบ้านหลังดังกล่าวนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนแออัดนะครับ พอเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านพบผู้เสียชีวิตทั้งหมด สาม รายนะครับ ก็คือนายบุญลือเอี่ยมพ่อค้า คนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน นอกจากนี้นะครับ ก็ยังพบศพนางทองแดงช่อรักอายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นภรรยา และก็ใกล้กันภายในห้องนอนนะครับ ยังพบบุตรสาวอายุ สอง ขวบถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดนะครับ ถูกยิงเสียชีวิต ภายในห้องพักเจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนหนึ่งกระบอกนะครับ ที่ใช้ก่อเหตุคืออาวุธปืนขนาดจุดสามแปดสมิธแอนด์แอนด์เวสสันหนึ่งกระบอกที่ตกอยู่ข้างลำตัวของนายบุญลือนะครับ ซึ่งทางครอบครัวนี้นะครับ มีอาชีพขายปลาดุกอยู่ที่ตลาดคลองเตยนะครับ แต่ว่านอกจากนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ยังพบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือนายธนโชติเอี่ยมพ่อค้าอายุ สิบห้า ปี คนนี้เป็นบุตรชายคนโตของครอบครัวนี้นะครับ ถูกยิงเข้าที่ขมับด้านขวา กระสุนขวางที่บริเวณศีรษะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลอาการนี้คือสาหัสเป็นตายเท่ากันนะครับ
คุณกฤษณานะครับช่อรักซึ่งเป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าปกติตนเองนั้นจะพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะครับคุณทองแดงซึ่งเป็นพี่สาวของตนเองเนี่ยแหละครับมีอาการเจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้งแล้วก็บอกให้คุณกฤษณาครับมาช่วยกิจการของทางพี่สาว ซึ่งพี่สาวรวมไปถึงสามีนะครับก็มีการประกอบอาชีพซึ่งเป็นพ่อค้าขายปลาดุกภายในตลาดคลองเตยสองนะครับ ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุประมาณตอน เก้าโมง เก้าโมงเช้านะครับ คุณกฤษณาพร้อมกับพี่สาวกลับจากตลาดมาด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าไปบ้านพัก แต่ว่าคุณกฤษณาก็ได้ไปพักอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันนะครับกับพี่สาว จากนั้นเวลาตอนประมาณสักไม่เกิน สิบ นาทีก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคล้ายกับลูกโป่งแตก
ครับ
ไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรนะครับ เสียงลูกโป่งแตกประมาณสักสี่ครั้งก็เลยพากันไปดูจนรู้ว่าคนที่เสียชีวิตก็คือคุณทองแดงนะครับ ก็เป็นพี่สาวนั่นเองนะครับ
ครับ ทางในขณะที่เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ยังให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกว่าช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเนี่ยนางทองแดงเนี่ยผู้เป็นภรรยาก็ได้มีการโทรศัพท์หาตัวเองแต่ว่าทางตัวเองนั้นหลับอยู่และไม่ได้รับโทรศัพท์นะครับจนกระทั่งเวลาสิบโมงก็ได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จักนะครับว่าครอบครัวของนายบุญลือเนี่ยมีเหตุยิงกันภายในครอบครัวจึงพยายามโทรศัพท์ไปหานางทองแดงที่เสียชีวิตนะครับแต่ว่าไม่มีใครรับสายจึงเดินทางมาดูที่เกิดเหตุก็พบว่าทั้งนางทองแดงทั้งนายบุญลือแล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคนถูกยิงจนเสียชีวิตนะฮะแต่ว่าส่วนสาเหตุนะครับทางเพื่อนบ้านรายนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ ทางนายบุญลือเนี่ยเคยบ่นอยู่บ่อยครั้งว่าภายในครอบครัวมีหนี้สินจำนวนมากนะครับซึ่งเกิดจากภรรยาแต่ว่าทางนายบุญลือทาง นายนาวีทางเพื่อนบ้านรายนี้ก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าทางครอบครัวนี้มีหนี้สินในเรื่องอะไรนะครับจึงไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องมากมายแต่ก็เกิดเหตุการณ์น่าสลดเกิดขึ้นที่ผู้นำครอบครัวยิงภรรยาลูกตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการสอบถามพยานแวดล้อมในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นสามีภรรยากัน และก็มีปัญหาเรื่องของหนี้สินจากเล่นอาจากการเล่นการพนันนะครับ ซึ่งคุณทองแดงก็ติดการพนันอย่างรุนแรงและมีหนี้สินหลักล้านบาท ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีเจ้าหนี้มาทวงเงินจากคุณทองแดงที่บ้านอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทางด้านของคุณบุญลือสามีนะครับ ก็ได้นำเงิน ที่เก็บจากการค้าขายมาชำระหนี้ให้กับคุณทองแดงเป็นประจำ แต่ว่าจากการตรวจสอบทราบว่าคุณบุญลือนั้นก็มีรถยนต์อยู่ สาม คัน รถบรรทุก หก ล้อ หนึ่ง คัน ซึ่งทางด้านของคุณทองแดงนะครับกำลังจะนำรถยนต์ของคุณบุญลือเนี่ยแหละครับไปขายเพื่อใช้หนี้สินที่ทางคุณทองแดงได้ก่อไว้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเกิดจากการเครียดผสมกับภาระหนี้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวนะครับ ชักหน้าไม่ถึงหลังทำให้คุณบุญลือเนี่ยแหละครับตัดสินใจใช้ปืนก่อเหตุยิงยกครอบครัวเลยนะครับ
ครับนี่คือปัญหาของการเล่นการพนันนะคุณวัชราเขาบอกว่าการพนันนะคือไม่มีทำอะไรให้ดีขึ้น
ครับ
อาจจะวันนี้ได้พรุ่งนี้จะเสียแล้วก็ถ้าเล่นมากๆไปมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านในที่สุดก็พอไม่มีเงินไม่มีทรัพย์สินก็นี่แหละฮะตัดสินใจ บางทีก็ไปลักเล็กขโมยน้อย บางทีก็หันไปค้ายาเสพติดเพื่อที่มาจ่ายหนี้การพนัน แต่ครอบครัวนี้ไม่มีทางออก
ครับ
สุดท้ายทางหัวหน้าครอบครัวก็ใช้อาวุธปืนยิงคนในครอบครัวจนเสียชีวิตนะครับ
จากข่าวดูแล้วไม่ใช่เล่นน้อยๆนะ
ครับ
หลักล้านนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือน สูญเงินไปเป็นล้านล้าน
ครับ
แต่ว่าทำให้ปัญหามันก็ตามรุมเราเข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาครอบครัว จุดจบก็คือเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ
เรื่อง